ใบเตยอาสยามเคลียร์ปมข่าวลือปลูกต้นรักใหม่พร้อมแต่งฟิล์มรัฐภูมิค่ะ ออกมาเปิดใจยอมรับครั้งแรกแล้วค่ะว่าได้หย่ากับสามีดีเจแมนพัฒนพลแล้ว ซึ่งงานนี้มีผู้สื่อข่าวเลยถามนักร้องสาวใบเตยสุธีวัน หรือใบเตยอาสยามอย่างต่อเนื่องถึงข่าวลือที่โยงไปถึงฟิล์มรัฐภูมิ หลังจากมีอักษรตัวย่อระบุว่าเป็นรักใหม่และกำลังจะแต่งงานกันค่ะ ดีสาวใบเตยได้เผยว่าอันนี้หนูก็ไม่รู้แต่ไม่ขอพูดถึงบุคคลอื่น ซึ่งเชื่อว่าทุกคนที่ได้ทำหน้าที่ตอบคำถามของตัวเองไปแล้ว ซึ่งก็ตามนั้นไปเลยค่ะ ไม่ได้มีอะไร ในข่าวก็ได้มีเรื่องจริง ซึ่งถามว่าตกใจไหมก็งงค่ะ แต่เอาจริงๆ พอย้อนกลับไปด้วยความที่หนูกับพี่ฟิล์มอยู่ค่ายเดียวกัน มันก็ต้องมีข่าวแบบนี้กับพี่มานานแล้ว สิบ ปี ร่วมงานอะไรก็จะมีตลอด แต่ในอันนี้ก็งงค่ะ อย่างที่บอกว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างที่พี่ฟิล์มเล่าให้ทุกคนฟัง หลังเกิดเหตุการณ์พี่ฟิล์มก็โทรมาบอกว่าลงคลิปชี้แจงไปแล้ว เราก็บอกว่าเห็นแล้วไม่ได้มีอะไร โอเคเข้าใจกันสำหรับใบเตยสุธีวันรู้สึกว่าค่อนข้างไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราและข่าวก็ไม่ใช่เรื่องจริงด้วยนั่นเองค่ะ